จากการเก็บข้อมูลของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับเราพบว่าเมื่อไปสำรวจในกลุ่มประชากร 100 คนเนี่ยจะพบว่า 17 คนเนี่ย มีความเสี่ยงแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับสาเหตุที่ส่งผลให้เกิดโรคไตได้เนี่ยก็จะเกิดจากผู้สูงอายุมักที่จะมีโรคประจำตัวที่เกิดได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและโรคอื่นๆซึ่งส่งผลทำให้เกิดโรคไตเรื้อรังได้ดังนั้นคนสูงอายุจึงมีโอกาสที่จะเกิดโรคไตได้มากกว่ากลุ่มคนอื่นๆครับดังนั้นเนี่ยโรคไตจึงเป็นภัยใกล้ตัวที่เรามักจะพบว่าเกิดจากโรคประจำตัวหรือว่าสาเหตุอื่นๆที่ส่งผลทำให้เกิดโรคไตในอนาคตได้ครับ สำหรับแนวทางการตรวจคัดกรองนะครับก็จะทำได้โดยการตรวจเลือดนะครับการตรวจเลือดเนี่ยเราจะเจาะค่าครีเอตินีนนะครับซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานที่จะไปคำนวณในเรื่องของอัตราการกรองของไตนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราการกรองของไตเนี่ยน้อยกว่า 60 มิลลิลิตรต่อนาทีนะครับติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือนก็จะสามารถให้การวินิจฉัยได้ว่าผู้ป่วยมีโรคไตเรื้อรังเกิดขึ้นหรือนอกจากนี้ถ้ามีการส่งตรวจในเรื่องปัสสาวะแล้วพบว่ามีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงรวมถึงโปรตีนที่รั่วออกมาในปัสสาวะเนี่ยก็จะเกิดในเรื่องของ ความเสี่ยงที่เป็นโรคไตได้ในอนาคตนะครับดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องส่งพบอายุรแพทย์เพื่อทำการตรวจเพิ่มเติมครับสำหรับในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดโรคไตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 4 หลักการใหญ่ๆด้วยกันนะครับอันที่ 1 ก็คือการรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดไม่ว่าจะเป็นหวานจัดเค็มจัดหรือมันจัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดในโรคประจำตัวที่เกิดเรื่องของเบาหวานไขมัน สูงรวมถึงความดันโลหิตสูงที่จะส่งผลทำให้เกิดโรคไตในอนาคตนะครับข้อที่ 2 ก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับเนื่องจากไตเป็นอวัยวะที่ขับของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะการดื่มน้ำ อย่างน้อย 6-8 แก้วต่อวันเนี่ยก็จะช่วยทำให้เกิด การป้องกันการเกิดโรคไตได้แต่สำหรับในกลุ่มคน บางกลุ่มอย่างเช่น กลุ่มคนที่มีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวนะครับก็แนะนำว่าอาจต้องจำกัดน้ำที่น้อยลง